เผยอาการล่าสุดหลังอ๋อม อรรคพันธ์เข้ารับการผ่าตัดค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างก็เป็นห่วงและแห่ส่งกำลังใจให้รัวๆเลยค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ค่ะที่ก่อนหน้านั้นนักแสดงสาวโมอามีนาได้ออกมาเปิดเผยว่าอ๋อมป่วยเป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจลามไปที่ปอด2จุดและเข้ารับการผ่าตัดไปเมื่อวันที่31มกราคม2566เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้อยู่ในระยะพักฟื้นค่ะล่าสุดเพื่อนสนิทของหนุ่มอ๋อมอย่างสาวกีตาร์สิริพิชค่ะได้ออกมาอัปเดตอาการล่าสุดผ่านทางรายการเที่ยงสดบันเทิงทางช่อง7บอกว่าผลการผ่าตัดอ๋อมออกมาดีมากๆปลอดภัยสามารถหายใจได้ด้วยตัวเองสามารถพูดคุยได้ผลการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์และมีแนวโน้มทุกอย่างไปในทางที่ดีขึ้นค่ะคุยกับอ๋อมแล้วก็พูดคุยได้ตามปกติยิ้มแย้มแจ่มใสทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอ๋อมมีกำลังใจมากสู้และฝากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและแฟนคลับทุกคนอ๋อมได้อ่านข้อความที่ส่งไปให้ที่ส่งไปเยี่ยมทุกๆข้อความรออาการดีขึ้นก็จะมาอัปเดตอีกทีค่ะส่วนในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะให้น้องอ๋อมกับครอบครัวหรือทีมแพทย์ออกมาชี้แจงจะดีกว่าแต่ตอนนี้ยืนยันค่ะว่าน้องปลอดภัยและเรียบร้อยดีมากๆอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอให้คุณอ๋อมหายไวๆและกลับมามีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ด้วยค่ะ